ของไผ่ก็จะอยู่ติดนี้ติดนะครับ เจ็ดกิโลเนาะ ห่างจากโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ประมาณสามสิบห้ากิโลนะครับ หญิง อย่างละเท่าๆกันนะครับมีอสมทั้งสิ้นเก้าสิบสามคนเนาะ ประชากรจากทะเบียนราษฎร์มีทั้งสิ้น สี่พันสองร้อย คนนะครับ ก็ เพศหญิงมากกว่าเพศชายเล็กน้อยนะครับ มีทั้งสิ้นสิบคนนะครับเนาะ ก็มีผมนะครับเป็นผอ.รพ.สต.นะครับ มีพี่สมคิดนะครับเป็นพยาบาลเนาะ กับน้องยานิสานะครับเป็นพยาบาลวิชาชีพสองคนนะครับ มีน้องยันที่มานะครับเป็น นักวิชาการสาธารณสุขแต่จบทันตะสาธารณสุขมาก็ดูแลงานทันตะนะครับ สาธารณสุขนะครับ น้องนัทริกาจันดำนะครับ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขนะครับแต่จบแพทย์แผนไทยประยุกต์มานะครับอันนี้ก็ดูแพทย์แผนไทย ฝ่ายสนับสนุนเรามี สามคนนะครับ นะครับพี่ยาพศรนี่คือเป็น เป็นของเอกชนจ้างมาในลักษณะจ้างผู้พิการนะครับ สำหรับงบประมาณนะครับ เมื่อตัดยอดเมื่อสามสิบพฤศจิกายนนะครับรพสตไร่อ้อยมีเงินเหลือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเนาะส่งนะครับ แสนเจ็ดนะครับเงินที่มีวัตถุประสงค์ก็มาประมาณ สองแสน นะครับ แบ่งเป็นเงินฟิกคอร์สเนาะได้มาสามเดือนจนถึงเดือนธันวาครับเดือนละ สามหมื่น ก็ เก้าหมื่น ได้ใช้ไปบางส่วนนะครับเนาะ งบอุดหนุนรพสรพนะครับอันนี้คือมาเป็นงบอุดหนุน ปรับปรุงห้องทันตะนะครับเนาะ หนึ่งแสนบาทนะครับได้ใช้ไปบางส่วน นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกเงินค่าจ้างนะครับหนี้สินก็จะเป็นพวกค่า โอ ที นะครับที่ยังค้างจ่ายอยู่นะครับเนาะ ค่าไฟ แล้วก็ค่าลูกจ้าง ข้อมูลสุขภาพนะครับก็จะคล้ายๆทั่วอื่นที่อื่นนะครับเนาะก็คือ มี อัตราตายนะครับมากกว่าอัตราเกิดนะครับเนาะอันนี้ขออนุญาต โดยเฉลี่ยแล้วนะครับในพื้นที่ตำบลไร่อ้อยจะมีผู้เสียชีวิตประมาณห้าสิบคนนะครับ เกิดก็อยู่ประมาณนี้หมู่ละคนสองคนนะครับประมาณสิบกว่าคน ก็มี ตัวแทนอสมของเรานะครับเนาะได้ เป็นอสมดีเด่นระดับจังหวัดนะครับ สาขาควบคุมป้องกันโรคไม่ติดต่อนะครับเนาะเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้สิ่งที่ เยอะนะครับดูแล้ว ก็จะมีที่หลักๆก็จะมีห้อง supply ที่ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเข้าไปดูเมื่อกี้นะครับเนาะก็คือ ต้องการที่จะขยายเพิ่มนะครับขยายด้านหลังนะครับเป็นกั้นให้เป็นห้องสาม ก็กั้นอีกสามฝั่งนะครับเนาะให้เป็นห้องที่ชัดเจนนะครับ อันที่สองก็จะเป็นบ้านพักเนาะเนื่องจากมันมีส่วนประกอบของไม้นะครับก็จะมีปลวก เนาะ มีการผุพังตามกาลเวลานะครับตรงบริเวณพื้น ชั้นสองนะครับเนาะ แล้วก็บันไดขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี ประตูนะบานประตูนะครับที่เป็นไม้อัดครับ ครับทางรพสตไร่อ้อยก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ก็ทีมงานรพสตทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับที่มาร่วม ในการนิเทศของรพสตด้วยนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับ รู้สึกจะมี ท่านผอรพสต มาให้กำลังใจอยู่ด้านหลังนะครับ <laughs> ครับ ท่านมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับหลังจากที่ท่านผอรพสตได้นำเสนอมาแล้วมีเพิ่มเติมไหมครับ ทางทีมงานมีไหม เชิญครับเชิญครับ
แล้วก็ได้รับมอบหมายงานของ ไอ ที ค่ะอาจารย์ก็เลยแบบเอาไปให้ที่โรงพยาบาลนะคะคือบางครั้งในเรื่องของญาติที่เขามาทำแผล หรือว่าทำแผลคนไข้ติดเตียงค่ะอาจารย์ก็ต้องใช้ในเรื่องของการ อบฆ่าเชื้อซึ่งถ้าเรา บางทีถ้าไปโรงพยาบาลมันจะมีวันเวลาที่เขาส่งเนี่ยค่ะมันจะไม่ทันการค่ะก็เลยว่าถ้าเราแยกให้มันชัดเจนเวลาเพราะว่าปีหน้าเราจะประกวดรพสตดีเด่นค่ะอาจารย์ก็เลยว่าอยากจะให้มันแยกชัดเจนเนี่ยค่ะอาจารย์
ค่ะก็ เรียนนายแพทย์สาธารณสุขนะคะก็ปกติจะรับงานทันตะกับการเงินด้วยนะคะ ก็ปีนี้ก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า เงิน เงินไม่พอใช้ค่ะเนื่องจากว่าเราจะต้องให้ น้องพยาบาลนะคะไปเรียนเวชอีกอีกคนหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่มี พยาบาลที่จบเวชเลยค่ะเพราะว่ามี ได้ได้ส่งไปเรียนแล้วก็แล้วก็ได้ทำการย้ายไปไปประจำอยู่ที่อื่นแล้วอะค่ะซึ่งปีนี้จะ จะของของรพสตจะต้องจ่ายค่าลงทะเบียนให้ทั้งหมดเลยเราเราแต่มันทำได้ได้น้อยเนื่องจากว่าปั๊มลมเรามีปัญหาซึ่งจะรอให้บริษัทเข้าซ่อมอยู่ที่จะเป็นค่าบริค่าซ่อมคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะซึ่งเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวกรองของเครื่องปั๊มลมจริงๆเพราะว่าไม่งั้น ยูนิตทันตกรรมของเราอ่ะมันจะ เสียได้ในอนาคตเนี่ยค่ะก่อนที่ก่อนที่จะ ให้บริษัทมาทำระบบฟอกอากาศที่โรงพยาบาลได้สนับสนุนงบประมาณมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เชิญน้องมีอะไร
ผมนายอรรถวิทย์ใจดีนะครับนักวิชาการสาธารณสุขนะครับก็รับงานเกี่ยวกับควบคุมโรคนะครับก็ สิ่งที่ต้องการขอรับสนับสนุนก็ ตามตามที่ท่านผอเสนอไปก็เห็นด้วยกับห้องสะพายครับ ที่อยากได้งบประมาณในการต่อเติมในการแบ่งซักล้างให้ชัดเจนครับ
ของไร่อ้อยนะครับที่อย่างที่นำเรียนอาจารย์เบื้องต้นคือเราติดตุยเรื่องที่ดินนะครับเนาะเดี๋ยวเรื่อง ให้น้องไปจัดการตามญาตินะครับอาจารย์เพราะว่าเหลืออีกหนึ่งรายที่ ที่จะทำเรื่องการบริหารจัดการเรื่องที่ดินให้เรียบร้อย ส่วนการขอบ้านพักข้าราชการก็เข้าเข้าแผนแต่ว่าตอนนั้นเราก็ต้องมาเรียงลำดับ เรื่องของ สิทธิในที่ดินอย่างว่านะครับ ก็จะเป็นที่บ้านดาราแล้วก็จะมีที่ไร่อ้อยแล้วก็ นายางนะครับที่เราขอเลี้ยงไว้นะครับ ทีนี้ก็ แล้วก็ที่เราขออีกอันก็คือเรื่องรั้วนะครับก็คงจะติดเรื่องเอกสารสิทธิที่ดินครับอาจารย์เพราะมันต้องมีเรื่องเอกสารสิทธิให้เรียบร้อยก่อนสิ่งก่อสร้างถึงจะขอได้นะครับนี่ก็
หาเงิน ก็ไปคุยกับงานไอซีโรงพยาบาลได้ครับคุยในการประชุมของวสอเนาะ เพราะว่าผมว่าการลงทุนตรงนี้ มันต้องดูปริมาณว่า คนไข้เรามาเท่าไหร่แล้วก็ ไอซีเราจะมีเรื่องผ้าเรื่องอะไรอีก ก็เลยมองว่าถ้าช่วงนี้ระหว่างที่ ถ้าจะทำตามมาตรฐานเลยถ้าระหว่างรอครับก็ไปคุยกับงานไอซี เนาะผมว่าเดี๋ยวโรงพยาบาลจะช่วยสนับสนุนให้ เพราะว่าผมว่าการมาลงทุนเฉพาะตัวตึกกับเครื่องอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมีอุปกรณ์ที่มันต้องงอกขึ้นมาอีก นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตอนแรกที่ผมนั่งดูอยู่ ในเอกสารนะครับข้อ ห้าจุดสี่ ตอนแรกก็แอบตกใจว่าเฮ้ย โรคหัวใจล้มเหลวยี่สิบห้าคน แล้วก็ ข้อ ห้าจุดสี่ ที่เห็นว่าอัตราผู้ป่วยนอกอันนี้เพิ่งมารู้จากท่านผอ.สต.เมื่อกี้ว่ามีความดันเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย มันเหมือนกับครึ่งหนึ่งของตำบลเลย แต่ผอ.ก็มาเฉลยตอนหลังว่ามี ความดันอยู่สองร้อยสี่สิบห้า เป็นเบาหวานอยู่แปดสิบห้า ท่านก็เลยตกใจโอ้โหก็เลยผมมานั่งคิด อ๋อแสดงว่าอันนี้เป็นจำนวนครั้งครับก็เลยเคลียร์ละว่ามันเป็นจำนวนครั้ง ครับ
และรูปแบบบริการสิ่งที่สิ่งที่เราอยากจะเติมให้ก็คือในเรื่องของรพสตเราเนี่ยต้องประเมินเรื่องของคุณภาพมาตรฐานเนาะอย่างที่ท่านสสอได้ได้พูดไว้แล้วก็ ส่วนหนึ่งประเด็น ไอ ซี เนี่ยก็ก็จะเป็นปัญหาสำหรับรพสตหลายๆแห่งก็จะคล้ายๆกันนะครับสิ่งที่ได้นำเรียนเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะมีประโยชน์แต่เราสามารถที่จะแชร์ลิงก์เหมือนกับท่านผู้อำนวยการ พูดนะครับว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิชัยเนี่ยท่านยินดีที่จะช่วยเหลือตรงนี้อยู่แล้วนะครับรพสตเนี่ยประเด็นก็คือว่ารพสต ในแต่ละปีเนี่ยเราจะต้องมีการประเมินคุณภาพ เนาะซึ่งอันดับแรกเนี่ยจะต้องประเมินตนเองก่อน ซึ่งจะต้องประเมินผ่านระบบ จี ไอ เอส Health ซึ่งปีที่แล้วทุกที่ก็ประเมินอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็จะฝากทางรพสตทุกแห่งนะครับว่า ในปีนี้เนี่ยเรากำหนดให้ประเมิน ตนเองประเมินคุณภาพมาตรฐานนะครับผ่านระบบ จี ไอ เอส Health เนี่ย ให้เสร็จก่อนวันที่สิบห้าเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยสสปเนี่ยจะเปิด ให้ประเมินในระบบเนี่ย หลังปีใหม่นั่นแปลว่าเรามีเวลาสิบห้าวันเนาะจากจากหลังที่หลังจากที่สสปประเมินอันนี้ก็ฝากนะครับแล้วก็หลังจากประเมินตนเองเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการในระดับจังหวัดออกมาประเมินอีกรอบหนึ่ง ซึ่งในการประเมินของ เขาเรียกว่า ในระดับจังหวัดจะเป็นการสุ่มเนาะอาจจะไม่ได้ไม่ได้ประเมินทุกที่นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันมีหลายที่ที่อยากจะ ยกมาเขาเรียกว่ามาเป็นต้นแบบหรืออะไรต่างๆเขายกตัวอย่างเช่น ผมจำที่ไม่ได้นะ เขาจะสำรวจเลยว่าในพื้นที่ที่รับผิดชอบเนี่ยมีใครเบิกได้บ้าง มีลูกที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด เนาะเบิกได้แต่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยเขาเอามาขึ้นทะเบียนไว้เลยแล้วก็จัดบริการให้โดยเน้นกลุ่มเนี่ยเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเบิกได้นะแล้วก็ติดต่อลูกบางทีพ่อแม่ไม่ต้องเสียตังค์ ให้ลูกโอนมาให้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเชิงรุกแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียก หารายได้เข้ากับรพสตเพราะว่าเท่าที่น้องพูดเนี่ยไม่ว่าจะประกันสังคมอะไรต่างเนี่ย ก็ทำดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็
แม่ข่ายเนาะอันนี้คือเราก็จะอยู่ในแผนที่จะกำหนดตำแหน่งของรพสตชำนาญการพิเศษของปีหกเจ็ดนี้นะครับแล้วก็ที่นี่นะจะมีข้าราชการทั้งหมดสี่คนเนาะก็จะมีเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการส่งประเมินเนาะก็จะมีน้องจันทิมามูลคำเนาะอันนี้คือครบส่งประเมินตั้งแต่พฤษภาละ อันนี้ก็ลองลองปรึกษาพี่เลี้ยงลองหาพี่เลี้ยงดูเนาะเพราะนักวิชาการสาธารณสุขเนี่ยเราให้อิสระในเรื่องของการ หาพี่เลี้ยงเนาะแล้วก็ปรึกษาพี่เลี้ยง
ดูจากข้อมูลท่านผอ.นำเสนอนะครับก็ มีผลงานเด่นที่น่ายินดีหลายเรื่องนะครับนะเป็นเรื่องของงานด้าน ด้านชุมชนเนาะที่เราดูโดดเด่นนะครับเป็นเรื่องของ ชมรมต่างๆนะครับพัฒนาการดีเด่น ผู้สูงอายุนะครับสุขภาพจิตนะ ตำบลจัดการคุณภาพชีวิตนะครับก็ ในเรื่องของชุมชนจะมีความโดดเด่นอยู่นะครับ ก็ในส่วนที่ ขอสนับสนุนมานะครับ บ้านพักนี่อยู่ในคิวแล้วนะเนี่ยแต่ปัญหาคือพื้นที่นะ พื้นที่ถ้าไม่ได้เป็นเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยนะ เพราะว่ามันต้องทำให้แล้วเสร็จนะ ตอนนี้ติดอยู่ตรงไหนนะตอนนี้
มันมีโฉนดอยู่หนึ่งแปลงครับที่ ที่ไม่สามารถ ผู้ถือกรรมสิทธิ์เสียชีวิตแล้ว
ได้เราได้เคยคุยกับทาง อัยการไหมอัยการจังหวัดที่เขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้มรดกเนี่ย
น้องไปติดต่อที่ดินมาที่ดินแนะนำยังไง
ติดต่อที่ดินแนะนำว่าต้องเอาทายาทคือลูกทั้งหมดนะครับมา มา
เซ็นยินยอม
ต้องให้ลูกเข้ามาเซ็นยินยอมนะ เราก็ต้องเร่งรัดตรงนี้ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวงบประมาณมานี่มันตกเลยนะจะมีปัญหาเนี่ยขอใบแบบที่ดินไม่เรียบร้อยเนี่ยมีปัญหาทั้งจังหวัดกันนะ เนาะ งั้นเดี๋ยว